แล้วคนที่ทำตามคำสอนของท่าน พวกเขาจะไม่ติดกับงั้นเหรอ
ข้าพูดถึง ประสบการณ์ของตัวเอง หนทางของข้าไม่ใช่หลักการ และก็ไม่ใช่ปรัชญา มันคือ ประสบการณ์ล้วนๆ ประสบการณ์ของความจริงนิรันดร์
แต่ถ้ามีคน ถือว่าหนทางของท่านคือหลักการล่ะ
หนทางของข้า คือการเรียนรู้ มันไม่สามารถยึดติดหรือยึดเอาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวได้เลย ความรู้ของข้าก็เป็นเสมือนเรือลำหนึ่ง มีไว้ใช้ ข้ามแม่น้ำ เพียงครั้งเดียว